คนนะครับที่ชอบเล่นรถยนต์มือสองนะครับ ผมอยากจะแนะนำนะฮะว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมเลยนะฮะเป็นกำลังใจกันนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำทุกคนนะฮะเวลาเราซื้อรถยนต์มือสองนะฮะมันมีหลายๆคนที่ไปดูตามเพจใช่ป่ะ ที่ว่าไปดูตามเพจนะฮะตามเพจ Facebook อะไรแล้วแต่นะฮะมันมีคนเข้าไปดูนะผมก็เคยส่องเข้าไปดูนะฮะเคยเข้าไปดูเหมือนกันนะฮะคือหลายๆคนก็บอกว่าถามว่ารถ หลุดจำนำนะฮะรถหลุดจำนำเล่นได้ไหม รถหลุดจำนำซื้อได้ไหมถ้าถามความรู้สึกนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะผมบอกเลยว่ารถหลุดจำนำเล่นได้ไหมซื้อได้ไหมซื้อได้ครับแต่ทีนี้คือปัญหามันมีนะครับปัญหาคือมันมีแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถหลุดจำนำแล้วนะฮะ เอกสารชุดโอนครบก็จริงนะครับแต่ว่าในกรณีที่ว่ารถหลุดจำนำเนี่ยคือมันไม่มีเล่มนะฮะผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่มีเล่มนะครับเล่มจริงๆแล้วอ่ะเล่มอยู่ที่ไฟแนนซ์นะฮะเจ้าของรถอ่ะเอารถไปจำนำแล้วมันหลุดนะฮะในกรณีอย่างนี้นะครับผมอยากจะแนะนำทุกคนนะฮะ อ่ะผมยกตัวอย่างเลยนะครับเราอยากได้รถมือสองสักคันหนึ่งอ่ะเราไปดูรถ พูดง่ายๆอ่ะ Vios นะฮะ Vios ปี 2014 ก็ได้นะฮะไปดูในเพจนะฮะรถหลุดจำนำเนี่ย เขาขายอยู่ 7-8 หมื่นนะครับถูกมากนะครับผมบอกเลยว่าถูกมากจริงถูกมาก แต่ผมถามว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน 7-8 หมื่นเนี่ย คุณเก็บเงินตรงเนี้ย ไปดาวน์รถยนต์มือสองนะครับหรือว่าไปดาวน์รถป้ายแดงเลยก็ยังจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณที่คุณแบบ คือได้ 100% นะฮะ ถ้าเกิดว่ารถคุณซื้อรถหลุดจำนำเนี่ยรถหลุดนะฮะเขาเรียกว่ารถหลุดนะฮะมันเป็นค่อนข้างจะแบบเหมือนประมาณว่าสีเทานะพูดง่ายๆสีเทานะ มันก็เหมือนไม่ดำจะเกินไปฮะมันเป็นสีเทานะผมไม่อยากแนะนำนะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันมีครับ มันเสี่ยงตรงไหนครับถ้าเกิดว่าคุณนะฮะคุณซื้อรถไปแล้วนะฮะคุณซื้อรถประเภทพวกนี้ไปแล้วนะคุณขับรถไปนะแล้วคุณไปกินข้าวอ่ะ ผมถามหน่อยสิฮะถ้าเกิดว่าคุณไปกินข้าวแล้วเจอ พวกแบบบริษัทไฟแนนซ์มานะฮะเจอรถจอดพอดีนะฮะ โอกาสที่คุณจะเสียเงินฟรีอ่ะ มีนะ เพราะว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์อยู่ มันจะไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อรถยนต์นะฮะ ผมให้สังเกตถ้าเกิดว่าใครโพสต์รถแบบถูกๆมากนะฮะสังเกตเลยถามว่าอะไรมีเล่มป่ะนะครับถามเลยครับว่ามีเล่มไหมชุดโอนครบไหมแต่ถ้าเกิดว่าเล่มชุดโอนครบนะฮะแต่ถ้ามันถูกเกินไปนะมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องแบบอยู่ ในราคาที่ตลาดนะครับที่ตลาดเขาซื้อขายกันจริงฮะ นอกจากว่าขายรถที่ตามสภาพนะฮะถ้าเกิดว่าขายแบบคนที่ขายตามสภาพคือว่ามัน รถมันมีริ้วรอยอะไรเงี้ยคือไม่ได้เก็บงานเนี่ยมันอาจจะเป็นไปอันมันอาจจะเป็นไปได้ครับ นี่นะฮะผมเลยยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ชมนะฮะคนที่ชอบเล่นรถยนต์มือสองนะฮะถามว่ารถยนต์มือสองนะถามว่าตอนนี้นะฮะ ผมว่าโอเคนะในความรู้สึกของผมที่ผมทำรถอยู่นะผมว่าโอเคนะคือหนึ่งอะไรนะฮะรถยนต์มือสองเนี่ยมันถูกกว่ารถป้ายแดงเกินครึ่งนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ารถยนต์มือสองเนี่ยสภาพดีๆอ่ะกิ๊บๆเนี่ย มันประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยผมให้สังเกตเลยนะครับว่า เราต้องเช็คตรงนี้ฮะมันต้องมีเล่มนะครับมีเล่มครบนะฮะเล่มสีฟ้านะฮะแล้วก็ชุดโอนครบแล้วก็ดูสังเกตที่บัตรประชาชนนะฮะของลูกค้าเจ้าของรถนะฮะให้ถูกต้องนะฮะให้ตรงกับทะเบียนรถนะฮะถึงจะซื้อรถยนต์ได้ที่สบายใจนะแล้วก็ไปโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะฮะ ต้องซื้อรถกับคนที่ เราไว้ใจและเชื่อใจได้ฮะหรือว่าซื้อตามเต็นท์ที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงและมีคุณภาพนิดนึงนะฮะเพราะว่าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราคุณไปซื้อรถตามเพจนะหรือว่า รถหลุดจำนำนะฮะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะ คุณอาจจะเสียเงินฟรีนะฮะขอเตือนก่อนนะครับผมแนะนำไม่ให้เล่นนะฮะไม่ให้ซื้อนะครับนะฮะเพราะว่ารถหลุดจำนำไม่มีเล่มนะครับโอนไม่ได้นะครับแล้วอะไรบ้างฮะผมจะบอกให้คุณอาจจะ ถูกดำเนินคดีก็ได้นะเพราะว่าอะไรบ้าง คือรถหลุดจำนำเนี่ย รถหลุดจำนำเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเนี่ย แต่ถ้าเกิดไฟแนนซ์เขาเอาเรื่องนะเขาเอาเรื่องเขาแจ้งจับไอ้เจ้าของรถอะนะฮะ แล้วเจ้าของรถอะ คือเจ้าของรถเป็นโจรเพราะว่าเขาไม่มีกรรมสิทธิ์ใช่ไหมฮะเขายังไม่มีกรรมสิทธิ์ที่เขาจะเอารถไปขายได้เพราะว่าเขายังผ่อนอยู่กับไฟแนนซ์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อรถหลุดจำนำเนี่ยพวกนี้ไปอ่ะคุณก็จะกลายเป็น รับซื้อของโจรเลยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะครับมันอาจจะมีคดีความมันอาจจะมันเสียเงินไม่พอนะฮะเสียเงินไม่พอคุณจะต้องเป็นมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาล มันเหนื่อยครับผมเลยบอกว่าซื้อรถอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าครับซื้อรถอะไรที่มันมีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบไม่มีเงินพอ มันอาจจะถูกจริงรถที่มันโพสในเพจมันอาจจะถูกจริงแต่ ถามว่าสบายใจไหมถามว่าสบายใจไหมรู้สึกยังไงครับเราซื้อรถขับไปเรารู้สึกแบบต้องระวังหน้าระวังหลังมองซ้ายมองขวาเฮ้ยไฟแนนซ์จะมาหรือเปล่า อย่างนั้นไม่โอเคครับไม่โอเคเอาเงินที่เราเก็บมาก้อนหนึ่งนะครับไอ สมมุติว่าอย่าง Fortuner คันหนึ่งอะ ล้านกว่าบาทนะครับ 7-8 แสนอะซื้อมือสอง 7-8 แสน 9 แสน เจอในเพจนะครับรถหลุดจำนำ 300,000 250,000ถูกไหม คือผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยมันถูก มันถูกจริงๆแล้วของถูกมันมีนะแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ถูกเกินไปไม่ใช่ถูกแบบเวอร์นะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องถามคนที่ขายด้วยว่ารถมีเล่มไหม รถมันเป็นยังไงอะไรยังไงผมเคยเข้าไปถามนะผมเคยเข้าไป ส่องดูนะผมเคยเข้าไปดูนะฮะ แต่ผมบอกเฮ้ยมันถูกจริงนะแต่ผมไม่รู้ว่า แต่ผมไม่เล่นนะ ผมก็คนหนึ่งผมก็ไม่เล่น ผมเล่นอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมาย อะไรที่มันขับแล้วมันสบายใจ ไม่ใช่ว่าขับไประวังหน้าระวังหลังไปไม่เอานะฮะ คลิปนี้นะฮะผมอยากจะบอกทุกคนฮะ อยากจะเตือนทุกคนฮะ คนที่ จะซื้อรถประเภทนี้นะฮะ ผมอยากจะแนะนำว่า ไม่ต้องซื้อนะฮะ เดี๋ยวจะเสียเงินฟรีนะฮะทุกคนครับ ต้องซื้อรถที่มีเล่ม โอนได้นะครับ ซื้อรถที่มีเล่มโอนได้ ถือว่าขับสบายใจนะครับ เสียเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ เราได้ความสบายใจนะครับ โอเคครับผมทุกคนฮะ ถ้าเกิดว่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถนะฮะ หรือว่าสอบถามอะไรเกี่ยวกับรถนะฮะ หรือว่าปรึกษาเรื่องรถได้นะครับ ก็เบอร์โทรผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามอยู่ก็มีเบอร์โทรก็มีการรีวิวคลิปรีวิวรถอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนโทรมาปรึกษาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะ อย่าลืมกดแชร์นะ อย่าลืมกด subscribe นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ